วัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับการสอนการตรวจสอบคุณวุฒิจากสำนักงานกพ นักเรียนต้องทราบว่าก่อนที่นักเรียนจะสมัครภาคขอไม่ว่าจะกรมใดก็ตาม เช่นกรมศุลกากรล่าสุดใช่ไหมครับ หรืออะไรก็ตามก่อนที่นักเรียนจะสอบภาคขอ นักเรียนจำเป็นต้องตรวจสอบคุณวุฒิก่อน ซึ่งการตรวจสอบคุณวุฒิเป็นลำดับที่ 1 ที่ต้องทำนะครับ พอรู้ว่าเราเป็นคุณวุฒิอะไรค่อยไปสมัครภาคขอให้ตรงกับคุณวุฒิที่เขากำหนด โอเคไหมครับ ถ้านักเรียนคุณวุฒิไม่ตรงแม้นักเรียนจะสอบผ่านภาคขอ แต่เขาจะไปตัดตกภาคคอ เห็นภาพไหมครับ นักเรียนอาจจะดีใจว่าเอ้ยสอบผ่านแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย สมัครผิดวุฒิแต่สุดท้ายแล้วตอนภาคคอคือการสัมภาษณ์ เขาจะให้ส่งคุณวุฒิใช่ไหมครับ พอส่งคุณวุฒิปุ๊บนักเรียนคุณวุฒิไม่ตรงเห็นไหมนักเรียนคุณวุฒิไม่ตรงหรือไม่ตรงกับประกาศ หรือนักเรียนไม่ได้ตรวจสอบคุณวุฒิมาก่อน และเขาไปตรวจสอบทีหลังว่านักเรียนทำมาผิดถูกไหมคุณวุฒิไม่ตรง เขาก็จะตัดนักเรียนตก เขาไม่ฟ้องร้องนักเรียนหรอกนักเรียนมันไม่มีความจำเป็นที่หน่วยงานราชการจะต้องฟ้องร้องประชาชนถูกไหมครับเพราะมันก็ไม่ได้ใช้ความผิดร้ายแรง นักเรียนก็ไม่ได้จงใจโกหกด้วยถูกไหมนะครับ เราไม่รู้ไง แต่พอสุดท้ายสำนักงานกพตรวจสอบ หรือหน่วยงานตรวจสอบแล้วพบว่าคุณวุฒิไม่ตรง เขาจะไม่ขึ้นบัญชี และตัดให้นักเรียนสอบตกครับ และเขาจะหมายเหตุไว้ว่าคุณสมบัติไม่ตรง คุณวุฒิไม่ตรงครูพูดอย่างนี้ชัดเจนไหมครับ ดังนั้นการตรวจสอบคุณวุฒิก่อนจะช่วยปกป้องนักเรียน ให้ไม่พลาดโอเคนะครับ ให้ไปตลอดรอดฝั่งขอคอแล้วก็บรรจุเห็นภาพนะครับ การตรวจสอบคุณวุฒิทำตามครูนะง่ายๆ สิ่งแรกที่นักเรียนทำคือ Search Google เข้าไปที่ Google เนาะหน้าจอ Google เนี่ยครับเห็นไหมจากนั้นนักเรียนพิมพ์ Google ว่าตรวจสอบคุณวุฒิกพเนี่ยตามครูเลยเห็นไหมครับนักเรียนก็จะเจอหน้าแรกเลยเนี่ยบนสุดหน้าจอนี้เลย แล้วนักเรียนเห็นอะไรตรงนี้ไหมครับนี่ e-accredit ก็คือการตรวจสอบคุณวุฒิแบบอิเล็กทรอนิกส์เห็นไหมครับตรงนี้ ให้นักเรียนกดครับคลิกกดแค่นี้เองทำตามครูเลยกดปั๊บมันจะพามายังหน้านี้ใช่ไหมครับ หน้านี้เลยนักเรียนก็จะพบว่าเนี่ยครับ จากหน้านี้เนาะนักเรียนกดแล้วรอสักแป๊บหนึ่งหน้าจอจะพามายังหน้านี้ใช่ไหมครับเนี่ยชัดเจนมากหน้า e-credit ระบบการพิจารณาคุณวุฒิอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-accredit โอเคไหมครับ ก็จะมาหน้านี้ต่อมานักเรียนมองลงมาครับ มองลงมาด้านล่าง มอง แล้วนักเรียนกดเลื่อน scroll down ลงมาเลื่อน โอเคไหมครับปึ๊บนักเรียนจะพบหน้าจอนี้เห็นไหมครับ เห็นคำตรงนี้ไหม การค้นหาการรับรองคุณวุฒินักเรียนกดเลยคลิกครับกดนี่ทำตามครูเห็นไหมมองลงมาล่างๆเลยกด แล้วพอกดปุ๊บมันจะเปลี่ยนหน้ามายังหน้านี้เห็นไหมครับ มาดูครูสอนหน้านี้ สิ่งที่นักเรียนทำได้คืออะไร อันดับแรกนักเรียนต้องเลือกประเภทหลักสูตรก่อน นักเรียนเป็นเอกชนหรือของรัฐใช่ไหมครับ สมมุติของครูครูของรัฐครูก็กดตรงนี้ คลิกกดตรงนี้ครูกด มันก็จะเป็นจุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมหลักสูตรของรัฐ เห็นภาพใช่ไหมครับ แบบเนี้ย ต่อไประดับการศึกษานักเรียนก็เลือกระดับการศึกษาครับ ว่าเราอยู่ระดับการศึกษาไหนป.ตรีป.โทนักเรียนอยากจะตรวจสอบอะไรล่ะป.ตรีหรือป.โทปวชปวสแล้วแต่แล้วก็กดตัวนี้ครับ ปะแล้วให้นักเรียนเลือกโอเคไหมครับจากนั้นนักเรียนตัวนี้ครับไม่ต้องตกใจนะตรงนี้หลายๆคนงงฟังครูสอนนะครับสถานะหลักสูตรเนี่ยสิ่งแรกที่นักเรียนต้องทำคือทำตรงนี้ก่อนดูครูนะ กดตรงนี้ก่อนเลยให้นึกซะว่าหลักสูตรเราอ่ะเป็นหลักสูตรที่เวียนแล้วออกหนังสือเวียนแล้วถูกไหมกดตัวนี้ก่อนใช้อันนี้ก่อน เห็นภาพปะแล้วถ้านักเรียนค้นไม่เจอจริงๆสมมตินักเรียนค้นไม่เจอจริงๆก็ค่อยเปลี่ยน มากดตรงนี้ใหม่ นี่ครับ ที่รอการออกหนังสือเวียนโอเคไหมครับดังนั้นตรงนี้สำคัญนักเรียน ครั้งแรกให้นักเรียนใช้ตัวนี้ก่อนเนี่ยที่เขาเลือกให้เลยกดตัวนี้ก่อน ครั้งแรก แล้วถ้าไม่เจอ ถ้าค้นหาไม่เจอค่อยไปกดอันนี้อันที่สอง รอเวียนอะไรเงี้ยครับค่อยไปกดอันนี้ ถูกปะแต่ถ้าเจอตั้งแต่อันแรกก็อันแรกเลยโอเคไหมครับแค่นั้นเนาะที่เหลือตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับใส่ชื่อมหาลัยของตัวเองใส่คณะใช่ไหมคณะวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยเนาะใส่ชื่อปริญญาเช่นปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิตปริญญาโทวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตอะไรเงี้ยชื่อปริญญาใช่ไหม แล้วก็ชื่อสาขาวิชาเอกครับ พวกนี้อยู่ในใบเกรดนะครับเนี่ยดูที่ทรานสคริปต์แล้วกันเนาะใบเกรด สาขาวิชาเนี่ยดูที่ใบเกรดชื่อปริญญาเราเรียนรู้อยู่แล้วเนาะเราจบปริญญาอะไรใช่ไหมครับชื่อปริญญาเช่นวิทยาศาสตร์บัณฑิตวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตอักษรศาสตร์บัณฑิตอักษรศาสตร์มหาบัณฑิตอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับชื่อปริญญาแล้วนี่ก็ใส่ให้ครบมาดูครูใส่นะ อันนี้คือครูใส่ตามจริงเลยนะ ครูจบหลักสูตรของรัฐใช่ไหม ครูจบ ครูอยากทดสอบวุฒิที่ครูเลือกใช้ครูเลือกใช้วุฒิป.โท แต่นักเรียนทราบเนาะส่วนใหญ่นักเรียนวุฒิป.ตรีทุกคนแหละไม่ได้ผิดนะต่อให้นักเรียนมีวุฒิป.โทก็ตามแต่นักเรียนอยากตรวจสอบวุฒิป.ตรีก่อนเพราะว่าเขารับวุฒิป.ตรีถูกไหมแต่ครูอยากจะตรวจสอบวุฒิป.โทให้ดูเล่นๆว่ามันทำได้หมดแหละถูกป่ะ สมมติครูอยากได้ป.โทครูคลิกป.โทใช่ไหมครับจากนั้นครูกดหลักสูตรที่หมุนเวียนแล้วเวียนแล้ว หลักสูตรที่เวียนแล้วกดตรงนี้นะดูครูกดเนาะ กดตรงนี้เลือกป.โทแล้วก็เลือกตรงนี้ ถ้านักเรียนหาไม่เจอค่อยไปเลือกอันหลังนะ ในกรณีที่ไม่เจอ ค่อยไปเลือกอันนี้ โอเคไหมครับแต่อันแรกสำคัญสุด และครูก็ใส่ชื่อมหาลัยของครูครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโอเคไหมครับครูใส่คณะของครูเนาะ คณะวิทยาศาสตร์ครับครูใส่เห็นไหม ครูใส่ชื่อปริญญาของครูเนาะเนื่องจากครูเลือกปริญญาโทชื่อปริญญาคือวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสังเกตบ้างเรียนชื่อปริญญาไม่มีตัวการันลองไปดูดีๆ สมมติหลายๆคนค้นแล้วไม่เจอเพราะพิมพ์ผิดวิทยาศาสตร์มันเขียนอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ป่ะวิทยาศาสตร์มีการันตรงรอเรือเนาะแต่ถ้าชื่อปริญญาจะไม่มีการัน วิทยาศาสตร์บัณฑิตวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตจุดๆสังเกตเปล่าเคยสังเกตบ้างไหมเนี่ยชื่อปริญญาไม่มีการันนะ <laughs> โอเคไหมครับ อย่าหาว่าเขาเขียนผิดนะชื่อปริญญา หลายๆคนยังไปเติม คิดว่าหน่วยงานราชการทำผิดนักเรียนไปเติมการันให้เขาอีกใช่ไหมครับ ไม่มีการันนะครับ วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตเนาะ แล้วครูก็ จะเติมชีวเคมีใช่ไหมครับ ครูใส่เล่นๆครูใส่ชีวเคมี จริงๆ นักเรียนสามารถใส่ตามตรงเนี้ย ใส่ตามใบเกรดได้เลย ครูใส่ชีวเคมีไปก่อนเนาะ แล้วจากนั้นครูใส่ครบเลยเห็นไหมครับ ทุกช่อง นักเรียนใส่ตามครูเนี่ยให้ครบทุกช่อง แล้วนักเรียนกดค้นหา กดค้นหาตรงนี้ กดเห็นไหมครับ พอกดปุ๊บก็จะพามาหน้านี้เห็นไหมครับปึ๊บ มีตั้ง3อัน แล้วนักเรียนบอกแล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าอันไหน ก็ดูที่ตรงกับนักเรียนอ่ะ ครูไปดูที่ใบเกรดครู ครูพบว่าครูจบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ชื่อปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตนี่คือป.โทเนาะ แล้วครูพบว่าสาขาที่ครูเรียนในใบเกรดก็คือชีวเคมีและชีววิทยาโมเลกุลใช่ไหมครับ ก็แค่นี้เนาะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไร เป็นมหาลัยของรัฐกจุฬาใช่ไหมครับ ระดับป.โท มหาบัณฑิต และก็วิทยาศาสตร์ ไม่มีอะไรเนาะ ครูพบว่าของครูเป็นอันที่3แล้วครูก็กดตรงนี้นะ กดลูกศร ปั๊บ นักเรียนไปอันไหนก็กดอันนั้น ถ้าไม่เจอ ถ้าค้นหาไม่เจอไปเปลี่ยนตรงนี้เนาะ ไปเปลี่ยนเป็นหลักสูตรตรงนี้ ถ้าไม่เจอนะ เข้าใจไหมครับ กลับมาหน้านี้ ครูเลือกอันที่3เป็นของครูเนาะ ครูกดปุ๊บ มันจะขยายหน้าจอมาเป็นอันนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้คือจุดสำคัญดูแค่นี้ ผลการรับรอง และสิ่งที่นักเรียนต้องดูคือคำว่าสาขา สาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ แล้วสิ่งที่นักเรียนต้องสังเกตอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าทาง ทางชีวเคมีและชีววิทยาเชิงโมเลกุลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สังเกตสิ่งที่นักเรียนต้องการคือคำว่าสาขา มาดูซิสาขาอะไรแล้วก็ทางอะไร ซึ่งตรงเนี้ยก็จะไปลิงก์กับประกาศสอบว่าเขาต้องการอะไร จากเราถูกปะ นักเรียนแคปหน้าจอนี้ไว้ก็ได้ ถ่ายรูปก็ได้ กดปริ้นเลยก็ได้ โอเคไหมเก็บไว้นักเรียนตรวจสอบครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีพ เพราะสำนักงานกพ.ไม่เคยเปลี่ยน หมายถึงว่าไม่เคยเปลี่ยนระบบการรับรอง แต่เขาแค่เปลี่ยนหน้าจอ interface นี่ให้ดูเล่นๆเขาเรียก interface แบบนี้นักเรียน เมื่อก่อนไม่ได้สวยอย่างนี้นะ ใครเคยดูครูสอนก็น่าจะรู้ว่าเมื่อก่อนสำนักงานกพ.ก็เป็นหน้าตาอีกแบบหนึ่งใช่ไหมแต่ตอนนี้ครูบอกเลยว่าสวย สวยกว่าเดิม พันเท่า สวย 100% โอเคนะครับ interface อ่ะเขาออกแบบให้สวยงามใช่ไหม UX UI อ่ะก็ไม่มีอะไรมาถึงตรงนี้ใช่ไหม สิ่งที่นักเรียนสังเกตก็คือสาขาและทางครับ จากนั้น พอนักเรียนตรวจสอบเสร็จ ก็ไปจดซิตัวเองอยู่สาขาอะไร ตัวเองอยู่ทางอะไรใช่ไหมครับ คราวนี้นักเรียนก็ไปดูประกาศรับสมัครสอบ ประกาศสอบ ครูแบ่งมาให้ครบแล้วเนาะ ประกาศสอบเนี่ยมันมีรูปแบบอยู่4รูปแบบ 1 คือเอาสาขาอย่างเดียว เอาสาขาอย่างเดียว นักเรียนก็ไปถ้าเอาสาขาอย่างเดียวนักเรียนก็ไปดูที่คำว่าสาขาใช่ไหมสาขา วิทยาศาสตร์ชีวภาพอะไรเงี้ย หรือบางครั้งเขาก็เอาทางอย่างเดียวนักเรียนก็ไปดูที่ทาง เห็นปะทางอย่างเดียวก็คืออะไรครับ ทางชีวเคมีและชีววิทยาเชิงโมเลกุลเนาะอันนี้ ทางอย่างเดียว แล้วข้อ3ล่าสุดเป็นศุลกากรเนาะ ที่เปิดสมัครอยู่เขาใช้อันที่3คือต้องเอาทั้งสาขา และก็ทาง พูดง่ายๆคือวุฒิที่3เนี่ยจัดเป็นวุฒิที่ครูบอกเลยว่าแคบใช่ไหม มันจะ specific ลงไปอีกแคบ โอเคไหมครับคือเอาทั้งสองอย่างเลยขาบวกสาขาบวกทางก็ต้องไปดูสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพทางชีวเคมีและชีววิทยาเชิงโมเลกุลเห็นไหมครับสังเกตสาขาแล้วก็สังเกตคำว่าทาง สิ่งที่นักเรียนต้องใช้ สุดท้ายเขาใช้คำว่าหรืออันเนี้ยกว้างสุดเลยอะไรก็ได้ ในสังเกตว่าหรือสาขาหรือทางแปลว่านักเรียนจะสาขาก็ได้นักเรียนจะดูทางก็ได้ ขอแค่ตรงกับประกาศเป็นอันใช้ได้ถูกปะเห็นบ้านเรียนต่างกันยังไงครับอันหนึ่งมองสาขาอย่างเดียว คุณสมบัติเขามองแค่สาขาข้อ2คุณสมบัติเขามองแค่ทางอย่างเดียว ข้อ3คุณสมบัติเขาเอาทั้งสาขาและก็ทางข้อ4หรืออันใดอันหนึ่งยังไงก็ได้ ขอแค่ตรงเป็นอันใช้ได้หรือทาง เรียนรู้ไหมครับหมายเลข4เนี่ยเป็นอะไรที่ดีสุดเลย ถ้าใครใช้ระเบียบถ้าเขาออกแบบระเบียบอย่างนี้ ถ้าหน่วยงานที่เขาจัดสอบเขาออกระเบียบแบบนี้คือดีสุดเลย จะเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้าสอบก็คือจะดูสาขาก็ได้ดูทางก็ได้ขอแค่ตรงกับเราก็สมัครได้ครูพูดนี้เข้าใจไหมครับดังนั้นนักเรียนดูประกาศรับสมัครสอบให้ดีถ้าเรียนถามว่าศุลกากรอยู่ไหนครูศุลกากรอยู่อันที่3เอาทั้งสาขาเอาทั้งทางใช่ไหมครับ แต่ก็ไม่เกี่ยวเนาะปวชปวสอาจจะดูสาขาอย่างเดียวก็ได้ก็แล้วแต่ ศุลกากรก็ไม่ได้เอาหมายเลข3ตลอดหรอกครูขอลบเนาะก็แล้วแต่ก็ต้องดูประกาศสอบใช่ไหมบางทีเขาระบุว่าให้ดูสาขาเท่านั้น บางทีเขาให้ระบุว่าดูทางเท่านั้นบางทีเขาให้ระบุว่าทั้งสาขาและทางบางทีเขาระบุว่าสาขาอันนี้หรือแบบนี้ก็ได้ทั้งทางทั้งสาขาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หรือเห็นไหมครับเห็นภาพใช่ไหมครับโดยดูจากตรงนี้ จะเอาทางหรือจะเอาสาขาก็มาดูถ้าเอา2อันก็ดูได้เห็นไหมครับ ดังนั้นมองไปที่ทางและก็สาขาให้ดีว่าเขากำหนดอะไร ครูสรุปให้มา4รูปแบบแล้วเนาะ มันอาจจะสาขาอย่างเดียวก็ได้ทางอย่างเดียวก็ได้ทั้งสาขาและทางแล้วก็ทั้ง อะไรก็ได้ที่เป็นสาขาหรือทางโอเคไหมครูเขียนอย่างนี้ชัดเจนเนาะ ดังนั้นมันแล้วแต่ประกาศสอบของหน่วยงานต่างๆแล้วแต่เขา เราสมัครให้ตรงก็พอตรวจสอบวุฒิเราก่อนว่าวุฒิเราอะนักเรียนจำไว้นะครับตรวจสอบวุฒิอะ วุฒิเราอะเป็น สาขาอะไรทางอะไรดูแค่นี้ครับจากนั้นก็มาดูประกาศสอบว่าตกลงเขาเอาทางเอาสาขาหรือเอาทั้งทางหรือเอาทั้งสาขา หรืออะไรก็ได้แล้วแต่ตามที่ครูบอกมีแค่4รูปแบบแค่นั้นแหละโอเคนะครับจากนั้นนักเรียนก็มาตัดสินใจ ถ้าคุณวุฒินักเรียนตรง คุณวุฒินักเรียนตรง ตรงปุ๊บสมัครได้แน่ อันนี้ไม่มีปัญหาผ่าน แต่ถ้านักเรียนไม่ตรง คุณวุฒิไม่ตรงใช่ไหม ไม่ตรง นักเรียนอย่าสมัคร เพราะสุดท้ายจะตกภาคคอ เขาจะตัดทิ้ง และก็อดขึ้นทะเบียนเสียใจเปล่าๆใช่ไหมครับ ต่อมาประเภทที่ก้ำกึ่ง ก้ำกึ่งแปลว่ามีลุ้นนะก้ำกึ่ง ถ้าประเภทก้ำกึ่งวุฒิก้ำกึ่งคือนักเรียนไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่มันเหมือนกับว่ามันเหมือนจะมีใช่ไหมถ้านักเรียนอยากลองก็ลองได้ครับ วุฒิก้ำกึ่งเนี่ยลองสมัครได้ แล้วถ้าเรียนสอบผ่านจริงๆอ่ะ ในวันสอบภาคคอเดี๋ยว สำนักงานกพจะมาตัดสินให้หลังสัมภาษณ์ พูดง่ายๆคือหน่วยงานนักเรียนถ้าเขาสงสัยว่าวุฒินักเรียนตรงหรือไม่ตรงบางทีเขาไม่กล้าที่จะตรวจสอบเองหรอก เพราะมันเป็นระบบรับรองคุณวุฒิเนาะเขาจะส่งเรื่องขอความอนุเคราะห์จากสำนักงานกพให้สำนักงานกพตีให้หน่อยว่าตกลงเป็นอะไรกันแน่แค่นั้นรองรับหรือเปล่าก็แค่นั้นโอเคนะครูพูดชัดเจนเนาะหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนครับ หมดทุกอย่างแล้วเนาะดังนั้นก่อนที่นักเรียนจะสมัครภาคขอนักเรียนต้องตรวจวุฒิก่อน นะครับ ระบบตรวจสอบวุฒิจากกพ แล้วพอนักเรียนรู้ ว่านักเรียนเป็นสาขาใด นักเรียนเป็นทางใด นักเรียนก็เอา2อย่างนี้เก็บข้อมูลไว้แล้วก็ไปดูไปสมัครสอบ สมัครสอบที่มีทั้งสาขา มีทั้งทางอะไรก็แล้วแต่ที่เราสมัครได้ครับ ก็แค่นั้นเนาะหวังว่าคลิปนี้คงเคลียร์ทุกอย่างนะครับ มีอะไรสงสัยพิมพ์ใต้คอมเมนต์ครูได้ครับ เดี๋ยวครูจะมาตอบเรื่อยๆเนาะ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ